นะ ยายมึงอ่ะเป็นคนพูด นะ ว่า เขาเจอถุงมือพวกมึงแล้ว พวกมึงนั่งหัวเราะไปเถอะ นะครับ มึงลองไปหาในคลิปนั้นยังอยู่กับมึงไหม อยากเห็นคลิปนั้นไหม จับไปให้หมดเลย นะลูกหลานฉันนี่แหละมันเป็นคนทำ มันทำผิดกันหมดแหละจับมันไปให้หมดทั้งบ้านเลย พูดถูกไหม เอ๊ะ มึงย้อนลงไปดูมึงย้อนลงไปดูกูว่ากูลงไปแล้ว นะครับ นี่ลงไปให้แล้วเก็บไว้ นะครับอันนี้เอาให้มึงดูได้ให้มึงตื่นเต้นเล่น นะครับให้มึงตื่นเต้นเล่น นะ เข้าใจป่ะ นี่คือหนึ่งนะ แล้วมึงฟังให้ดี ในห้วงเวลาที่น้องเนี่ยนะครับหายเนี่ยพวกมึงอยู่ตรงนั้นกันหมดเลย นะมึงจะทำหรือไม่ทำกูไม่รู้ นะแต่พวกมึงทุกตัวต้องรับผิดชอบ นะอันนี้คือประเด็นของเรื่องน้องก่อน นะ เข้าใจป่ะ คือเรื่องน้องก่อน ถูกต้องไหม นะ ไม่ว่าใครนะน้องคนเล็กมึงนะ มึงฟังนะน้องคนเล็กมึงน้าคนเล็ก นะตัวมึงนะ น้าคนโตนะ นะแล้วก็นะ ครอบครัวมึงทั้งหมดต้องรับผิดชอบ นะมึงจำไว้นะ มึงจำคำกูไว้นะเรื่องนี้คือเรื่องจริง มึงต้องมีคำตอบให้กับศาล เข้าใจปะ กูถามนิดนึงนะ เจ้าหน้าที่อ่ะเขาไม่บอกมึงเหรอ นะครับว่าการที่จะหาคนร้ายเนี่ยต้องหาจากตัวที่ใกล้ศพถูกต้องไหม กูถึงบอกอ่ะมึงช่วยบอกห้วงเวลาหน่อย นะ มึงอย่าไปบอกว่าเขาเตรียมอาหารไอสัตว์คนอื่นเป็นคนเตรียมแล้วให้เขาเอาขึ้นไป นะครอบครัวพวกมึงแอบขึ้นเขา มึงออกมาอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้ขึ้น นะครับไม่เกี่ยวแล้วขึ้นหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอตอนกลางคืนน่ะ นะครับ มึงขึ้นทำอะไรนัดกับใครไว้ นะอ๋อมึงอยากจะเห็นคลิปขึ้นเขาด้วยใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ไหมมึงอยากจะเห็นคลิปขึ้นเขาใช่ไหมอ๋อ ไม่บอกล่ะ นะครับ เสียดายไม่ได้อัดไว้มั้ง อัดไว้เปล่ามีใครอัดบ้างเปล่าครอบครัวมึงรีบลบออกหมดเลย นะครับมึงอัดกันไว้แหละกูมั่นใจว่าพวกมึงต้องมีใครคนนึงอ่ะนะครับต้องอัดไว้บ้างแหละ คลิปขณะขึ้นเขาอ่ะ ถูกต้องไหมไม่คลิปภาพดิ้นได้ก็คลิปเสียงถูกต้องไหมกูมั่นใจพวกมึงรอบคอบ รีบมีแล้วรีบลบเลยนะอยู่ในฮาร์ดไดรฟ์หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้ นะเดี๋ยวหาให้ นะครับไอ้คลิปที่มึงขึ้นเขาตอนคืนกันน่ะ นะ มีกันหรือเปล่าสะสม เก็บไว้เปล่า มึงรีบลบออกจากฮาร์ดแวร์มึงด่วนเลยฮาร์ดไดฮาร์ดแวร์ของมึงอะ และเอาไปฝังดินไว้ เผื่อมันจะช่วยพวกมึงในอนาคตได้ นะว่ามึงไม่เกี่ยวข้อง นะ และอีกอย่างหนึ่งจำได้ไหมนะครับ นะแม่เนี่ยเป็นคนถ่ายเชลฟี่ รูปใต้ต้นไม้จำได้เปล่า จำได้กันไหม จำได้ไหม แล้วทำไมไม่บอก นะครับ นะครับ นะถ้าสะดุ้งมี ให้สะดุ้งรีบลบเลยนะครับรีบลบด่วนเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวคุกกันหมด จำได้ติดตาเลยปู่เอ้าแน่นอน ก็บอกแล้วไม่ใช่มีผมรู้คนเดียวสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนยืนยันได้ เข้าใจไหม นะฟังนะ ชอบคุยใช่ไหมในเรื่องเกี่ยวกับประเด็น นะมึงอยากรู้ใช่ไหมมึงอยากรู้ว่าจำเลยจริงหรือเปล่าใช่ไหม กูจะบอกให้ มึงแม่งพวกมึงแม่งทำตัวเป็นจำเลยกันรู้ป่ะทั้งที่มึงไม่ได้อยู่ในสถานะนั้น เข้าใจไหมอ๋อจะโชว์ว่า รัก ห่วงหลาน รักหลานมาก ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมโหรักหลาน กูถามพวกมึงตรงๆนะพวกมึงยังมีความเป็นคนกันหรือเปล่าวะ กูถามตรงๆเนี่ย พวกมึงยังมีความเป็นคนกันไหม ไอ้สัตว์หลานมึงหายมึงนั่งกันเงียบกิ๊บ นะแม่มึงพ่อมึงพี่มึงน้ามึงลุงมึง นะครับ เฮ้ยพวกมึงนั่งดูกันเงียบกริบ เฮ้ย แล้วมึงจะมาเรียกร้องเหี้ยอะไรตอนนี้ครับ ถ้ามึงจะออกมาเรียกร้องนะ กูว่าพวกมึงนะ ไปบอกให้สะดุ้งเนี่ยมันพูดเถอะ กูรับประกันให้ไม่มีใครทำร้ายได้ มันจะยิ่งใหญ่มาจากไหนมันจะมีอิทธิพลมาจากไหนกูไม่รู้ แต่มันทำอะไรไม่ได้หรอก นะ มึงช่วยไปบอกสะดุ้งทีนะรู้จักป่ะ มึงช่วยไปบอกสะดุ้งที นะครับว่าสะดุ้งเอ้ย พูดสิลูกใครเป็นคนเอาไป ใครเป็นคนอุ้มไป นะไม่ใช่ของเล่นอย่ามาทำคอนเทนต์ ไม่ใช่ของเล่นเรื่องนี้ไม่ใช่ของเล่น นะ ประชาชนทุกคนเขาต้องการตัวฆาตกร นะครับตำรวจไม่เอาก็เรื่องของตำรวจ นะ ทนายไม่เอาก็เรื่องของทนาย แต่เด็กคนหนึ่งเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยต้องได้รับความยุติธรรม จะต้องไม่ตายฟรี เข้าใจไหม เออ สิ่งสำคัญ กูถึงถามไงว่ามึงรู้ด้วยกันทั้งหมดหรือเปล่า ฮะ มึงรู้ด้วยกันทั้งหมดหรือเปล่า ถามแค่นี้พอ ถ้าไม่รู้ก็พูดไปนะ ถ้าไม่รู้ก็พูดไป แต่กูบอกให้เลยนะ พวกมึงทุกตัวจะรู้เห็นหรือไม่รู้เห็นก็แล้วแต่ ยังไงพวกมึงก็ต้องรับผิดชอบ เพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ย มึงประมาทนะครับ มึงประมาท เข้าใจไหม เออ ต้องรับผิดชอบ และพูดให้สวยหน่อย แต่มึงทำให้เรื่องเล็กๆ มันเป็นเรื่องใหญ่ กูเตือนพวกมึงไม่รู้กี่หน กูบอกพวกมึงไม่รู้กี่ครั้ง อย่าพูดนะ รู้กันทั้งบ้านนะ แม่ผมนี่รู้ดีที่สุดนะ พี่สาว
เข้าห้องน้ำ
ดีที่สุดนะ
โอ้ย
คนรู้หมด
สิจบแล้ว